ครับสถานการณ์ในประเทศพม่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ได้ถ่ายทอดให้ผู้ชมฟังนะครับว่าการต่อสู้ระหว่างประชาชนพม่ากับทหารพม่านั้นตอนนี้ก็ดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและในการต่อสู้ระหว่างทหารกับประชาชนพม่าเนี่ยนะครับก็เป็นการต่อสู้ที่ หลายเมืองนั้นเริ่มมีการขึ้นป้ายนะครับ เหมือนกับประกาศอิสรภาพจากรัฐบาลเผด็จการพม่าไปเรียบร้อยแล้วเช่นเขต รัฐชินนะครับธงรัฐบาลเผด็จการถูกปลดนะครับป้ายเริ่มกลายเป็นคำว่า Welcome to Chinland หรือครับยินดีต้อนรับสู่รัฐชินไม่ใช่ประเทศพม่าแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหลายจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แนวชายแดนนะครับที่ทัพชาติพันธุ์ของประชาชนกลุ่มต่างๆนั้นมีการใช้กำลังอาวุธสู้กับทหารยาวนานหลังการปกครองแบบเผด็จการทัพชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆนั้นเข้มแข็งมากขึ้นดังนั้นก็ต่อสู้กับทหารพม่าแบบดุเดือดเลือดพล่านมากขึ้นแม้กระทั่งย่างกุ้งเองนะครับการชูสามนิ้วกลางตลาดกลับมาอีกครั้งโดยไม่มีความเกรงกลัวว่าจะถูกทหารของมิงออนไลน์จับนะครับซ้อมทรมานยัดคดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ดุเดือดนะครับเป็นสถานการณ์ที่ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ยิ่งนานนะครับทัพประชาชนเองก็มีปฏิบัติการตีฐานที่มั่นของทหารพม่าหลายต่อหลายจุดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฐานตามแนวชายแดนนะครับบริเวณรัฐฉานถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปะทะกันดุเดือดที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณฉานตอนเหนือนะครับเป็นจุดที่มีการปะทะด้วยกำลังอาวุธอย่างดุเดือดและมีปฏิบัติการสนธิกำลังนะครับของทัพประชาชนชาติพันธุ์ต่างๆอย่างน้อยสามทัพคือทัพโกก้างนะครับทัพอารากันนะครับที่ประกาศว่าสามารถยึดฐานที่มั่นของทหารพม่าได้ด้วยนะครับแม้กระทั่งในพื้นที่ของกะเหรี่ยงเองนะครับก็เริ่มมีรายงานของการยึดค่ายทหารพม่าได้มากขึ้นนะครับและสถานการณ์ลุกลามถึงขั้นที่ในเมืองใหญ่ๆหลายจุดนั้นประชาชนออกมาเดินขบวนต้อนรับการที่ทหารของทัพชาติพันธุ์ยึดเมือง มันคือการปฏิวัติของประชาชนชาติพันธุ์ต่างๆต่อรัฐบาลเผด็จการเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคนชาติพันธุ์ต่างๆใช้กำลังติดอาวุธ ยึดเมืองยึดด่านยึดฐานที่มั่นทหารแล้วประชาชนในพื้นที่ซึ่งถูกยึดออกมาชูสามนิ้วสนับสนุนฝ่ายที่ยึด อำนาจจากรัฐบาลเผด็จการทหารนั่นคือการปฏิวัติมวลชนในพม่ามันกำลังเกิดขึ้นนะครับในปัจจุบัน นะครับคนไทยอาจจะไม่รู้ว่าพม่าเป็นประเทศที่เรากำลังจะเห็นมวลชนลุกฮือปฏิวัติต่อต้านเผด็จการแต่โลกจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่านะครับดังนั้นนะครับสถานการณ์ในพม่าวันนี้เป็นสถานการณ์ที่ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมีพม่า ชาติพันธุ์ต่างๆอยู่ในเมืองไทยประมาณหลายแสนคนนะครับ ถ้าเกิดความรุนแรงในชายแดนพม่านะครับการอพยพของคลื่นมนุษย์ที่หนีตายก็จะแห่ทะลักกันเข้าไทยอย่างมากขึ้นเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่สนใจเรื่องประชาธิปไตยหรือเผด็จการเลยนะครับสถานการณ์ในพม่าเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองกันอย่าง ยิ่งยวดอย่างเข้มข้นนะครับสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าวันนี้เป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าวันนี้ก็เป็นสถานการณ์นะครับที่ทางกองทัพประชาชนหรือทัพชาติพันธุ์ต่างๆนั้นเดินหน้าในการต่อต้านมิงออนไลน์อย่างดุเดือดผมเข้าไปอ่านความเห็นของสื่อภาคประชาชนของพม่า ซึ่งคำว่าพม่าเนี่ยนะครับเป็นชื่อประเทศนะครับซึ่งหนึ่งประเทศประกอบหลายชาติพันธุ์นะครับพม่าเป็นชื่อชาติพันธุ์หนึ่งแต่ในประเทศนี้มีคนหลายชาติพันธุ์ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับชาติพันธุ์มอญเยอะแยะเต็มไปหมดในบทความของสื่อภาคประชาชนชาติพันธุ์ต่างๆวิเคราะห์สถานการณ์คล้ายกันหมดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าหรือเมียนมาวันนี้คืออาณาจักรของมิงออนไลน์กำลังใกล้ถึงการอวสานการปะทะหลายจุดเข้าใกล้เขตประชิดเมืองหลวงมากขึ้นเรื่อยๆต่อให้จะไม่ถึงขั้นเป็นสงครามใหญ่ประชิดเมืองหลวงแต่การปะทะใกล้เขตเมืองหลวงไม่เคยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในประเทศไหนก็ตามกระแสในสื่อมองว่าอำนาจของมิงออนไลน์กำลังเปรียบได้กับอาทิตย์อัสดงซึ่งไม่มีใครรู้เท่านั้นเองว่าพระอาทิตย์ที่คล้อยลงต่ำนั้นจะตกดินและกลายเป็นห้วงเวลาที่มืดมิดที่สุดก่อนที่แสงจันทร์แห่งชัยชนะของประชาชนจะค่อยๆถักทอและเปล่งประกายเป็นแสงจันทร์ที่สวยงาม จนนำประเทศพม่ามาสู่ความสว่างไสวได้เมื่อไหร่นะครับแต่นี่คือกระแสสื่อคือพม่าภายใต้เผด็จการกำลังใกล้ถึงจุดอวสานแล้วก็สถานการณ์ทั้งหมดในประเทศพม่านั้นเป็นสถานการณ์ที่ กำลังเดินหน้านะครับไปสู่การต่อต้านเผด็จการนะครับรายงานข่าวล่าสุดนะครับนอกเหนือจากปฏิกิริยาของสื่อซึ่งเชื่อว่าพม่าใกล้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มากมายหลายอย่างหรือแม้กระทั่งการยึดฐานที่มั่นของทหารมิงออนไลน์แตกนะครับซึ่งทยอยถูกตีแตกหลายต่อหลายจุดด้วยกันภาพที่ผม ให้ท่านผู้ชมดูเป็นภาพที่เป็นส่วนหนึ่งของการตีฐานทหารพม่าแตกนะครับแล้วทัพประชาชนสามารถยึดยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากและหลายพื้นที่นะครับเกิดเหตุการณ์ที่ทหารมิงออนไลน์ทหารเผด็จการนั้นยอมจำนนนะครับปล่อยให้ทัพประชาชนจับตัวเองนะครับและตัวเองก็มอบอาวุธนะครับให้กับทหารของภาคประชาชนเองด้วย นะครับอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่ ทัพประชาชนนะครับสามารถจะยึดอาวุธหลังจากปะทะกับทหารของมิงออนไลน์ได้นะครับ ในกรณีนี้การปะทะเกิดขึ้นที่รัฐชินนะครับบริเวณเมืองมาตุพีนะครับกองกำลังของทัพประชาชนรัฐชินใช้ชื่อปฏิบัติการนี้เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่า แซด แซด แอล เอ็ม เอส หรือ ซี ซี แอล เอ็ม เอส นะครับหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับทหารพม่าคือ Chin National Army ซี เอ็น เอ แล้วก็ ซี ดี เอฟ ส่วนที่กำลังร่วมกันยึดค่ายทหารของมิงออนไลน์ประมาณ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเวลา สิบโมงเช้านะครับในค่ายทหารนั้นสามารถยึดอาวุธนะครับยึดปืนและยึดคลังกระสุนได้จำนวนมากและสามารถยึดเมืองเยวาในเขตรัฐชินได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับด้วย นะครับอันนี้เป็นคำประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ากองทัพประชาชนสามารถยึดนะครับอาวุธนะครับและยึดเมืองดังกล่าวได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ก็คือภาพอีกภาพหนึ่งของกองทัพประชาชนนะครับที่สามารถยึดค่ายทหารของพม่าและยึดอาวุธจำนวนมากได้นะครับในเขตรัฐชินนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการยึดในพื้นที่อื่นๆอีกอย่างกว้างขวางนะครับในรายงานข่าวของกองทัพประชาชนนะครับหรือว่าสื่อของภาคประชาชนเองนั้นก็มีรายงานถึงการปฏิบัตินะครับในเขตรัฐฉานนะครับที่ทัพโกก้างทัพอารักันทัพตะอางสามารถยึดค่ายทหารของมิงออนไลน์เพิ่มได้นะครับรายงานล่าสุดเขาบอกแบบนี้นะครับว่า ทัพประชาชนกลุ่มต่างๆสามารถนะครับยึด สิบสาม เมืองชายแดนของพม่าได้แล้วนะครับ ซึ่งเกือบจะทั้งหมดนะครับก็เป็นเมืองชายแดนที่ห่างไกลนะครับและแน่นอนว่ารายงานข่าวแบบนี้ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากมิงออนไลน์เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางคนถามว่านี่เป็นข่าวที่เป็นทางการหรือไม่คำตอบคือในประเทศพม่าความเป็นทางการไม่มีอะไรยืนยันอย่าไปคิดว่าความเป็นทางการเป็นเรื่องจริงความเป็นทางการในพม่าสามารถจะเป็นเรื่องโกหกได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังสื่อภาคประชาชนว่าเขารายงานเรื่องทั้งหมดนี้ อย่างไร นะครับเขารายงานเรื่องทั้งหมดนี้อย่างไรนี่ต่างหากคือสิ่งที่มีความสำคัญนะครับการปะทะในเขตรัฐฉานเองเนี่ยดุเดือดนะครับแล้วก็ผมจะหาโอกาสเล่าให้ผู้ชมฟังว่าตอนนี้นะครับเริ่มมีรายงานถึงการปะทะที่ตามแนวชายแดนนั้น ตำรวจตระเวนชายแดนจีนได้มีการใช้แก๊สน้ำตาโจมตีเข้ามาในชายแดนพม่าบริเวณรัฐฉานด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มเป็นพม่าจะเข้ามาแทรกแซง จีนจะเริ่มเข้ามาแทรกแซงพม่าและหนุนมิงออนไลน์หรือเปล่า สิ่งนี้จะต้องระมัดระวังอิทธิพลของจีนในการหนุนมิงออนไลน์มีเยอะนะครับรายงานล่าสุดถึงขั้นว่าตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับมีการใช้แก๊สน้ำตาโจมตีข้ามมาในพื้นที่ของรัฐฉานซึ่งประชาชนกำลังต่อต้านมิงออนไลน์อยู่โดยฝ่ายจีนเป็นคนลงมือด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆในกรณีของประเทศพม่านะครับแม้กระทั่งที่ย่างกุ้งเองนะครับซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่านั้นบางจุดบางพื้นที่เริ่มมีการชักธงดำขึ้นกลางเมืองแล้วธงดำเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงการสนับสนุนการล้มล้างเผด็จการมิงออนไลน์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการที่ประกาศว่าประชาชนพร้อมจะสู้กับมิงออนไลน์นะครับธงดำแบบนี้ทยอยเกิดขึ้นนะครับในหลายจุด ของ ย่างกุ้งนะครับขณะที่ในกรณีของรัฐฉานตอนเหนือเองเนี่ยนะครับมีรายงานว่า ล่าสุดนะครับมีการปะทะกันในทุกกรณีนะครับ ทหารของพม่านะครับยี่สิบเจ็ดคนยอมแพ้ตำรวจของมิงออนไลน์สิบเอ็ดคนยกธงขาวนะครับแล้วก็กองกำลังของทหารมิงออนไลน์ประมาณเก้าสิบสามหน่วยจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยนะครับยกธงขาวไปเรียบร้อยแล้วจากปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่าในการรายงานข่าวของการปะทะระหว่างพม่าทหารพม่ากับทหารชาติพันธุ์ต่างๆนั้นข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากข้อมูลของทัพชาติพันธุ์อย่างเดียวแต่ว่าเราไม่เห็นการปฏิเสธข้อมูลเรื่องนี้จากมิงออนไลน์ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ถ้าเป็นจริงนะครับน่าตกใจนะครับว่าทัพประชาชนสามารถพิฆาตหน่วยทหารต่างๆออกมาได้ประมาณเก้าสิบสามหน่วยจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยที่มีการปะทะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่ไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นทางการหลายจุดนะครับธงของมิงออนไลน์ ธงของรัฐบาลเผด็จการถูกเอาลงจากสถานที่ราชการไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ซึ่งกองทัพประชาชนสามารถจะยึดได้นะครับธงของ กองทัพประชาชนถูกชักขึ้น ขณะที่ธงของมิงออนไลน์ถูกเอาลงนะครับธงดำที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นธงดำที่เป็นสัญลักษณ์ว่าประชาชนจะเร่งปฏิบัติการต่อต้านมิงออนไลน์นะครับล่าสุดก็มีการโจมตีนะครับบริเวณท่ารถนะครับในเมืองอิงเซ็งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อแสดงออกว่าทหารไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับมีรายงานว่าล่าสุดนะครับทหารพม่าก็มีการเริ่มทยอยปิดถนนนะครับในเขตย่างกุ้งนะครับแล้วก็มีปฏิบัติการของการไล่ล่านะครับว่าใครที่เป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านมิงออนไลน์แม้กระทั่งในคำเตือนเนี่ยครับคือธงดำที่เป็นการต่อต้านพม่า นะครับต่อต้านทหารพม่าที่ย่างกุ้งนะครับล่าสุดมีรายงานนะครับว่าแม้กระทั่งตำรวจทหารพม่าเองนะครับก็ได้รับการเตือนจากหน่วยงานรัฐของรัฐบาลมิงออนไลน์แล้วว่าขอให้ทหารตำรวจพม่าภาพนี้คือภาพเก่านะครับแต่เป็นรายงานเตือนว่าขอให้ทหารและตำรวจพม่าของมิงออนไลน์นั้นระมัดระวังตัวต่อการถูกโจมตีนะครับต่อให้คุณจะอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจรัฐอย่างกรุงย่างกุ้งที่เคยเป็นเมืองหลวงก็ตามนะครับนี่คือคำเตือนที่มีรายงานว่าได้มีการสั่งการไปยังทหารและตำรวจในประเทศพม่าแล้วว่าทุกคนต้องระมัดระวังตัวกันนะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในประเทศพม่าเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นเห็นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้แฟนๆรายการที่เป็นชาวพม่าเห็นนะครับว่าการต่อสู้ของชาวพม่านะครับคนชาติพันธุ์ต่างๆต่อ รัฐบาลเผด็จการมิงออนไลน์นะครับเป็นเรื่องที่โลกไม่ลืมนะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนนะครับทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเองนะครับก็ให้ความสำคัญต่อการนำเสนอเรื่องนี้เพราะผมถือว่าการต่อสู้ของประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามนะครับก็เป็นการต่อสู้ของประชาชนนะครับคนเรียกร้องประชาธิปไตยจะเป็นคนพม่านะครับหรือจะเป็นคนไทยหรือจะเป็นคนที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับ คือคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับและเป็นคนที่ จำเป็นนะครับที่ในฐานะคนทำสื่อนั้นเราต้องพูดนะครับเราต้องให้คุณค่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นคนไทยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมอญนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรัฐชินจะเป็นชนชาติไหนจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตามนะครับสิ่งที่รายการ SiroteTalk สิ่งที่ศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์นะครับหรือว่ารายการตาสว่างกว่าเห็นก็คือ เราสนับสนุนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของทุกชาติพันธุ์ในประเทศพม่านะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ในประเทศพม่าในวันนี้ที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ น่าตื่นเต้นนะครับ ในความเห็นก็คอมเมนต์กันนะครับว่าฝ่ายชาวพม่าพิพากษามีออนไลน์ด้วยค่ะ นายขนมต้มเมื่อไหร่จะอวยประยุทธ์ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรออนไลน์ได้ลี้ภัยในไทยแน่ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะครับดังนั้นขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูอยู่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยการแสดงความเห็นในด้านต่างๆนานานะครับด้วยนะครับมีบุคคลที่เข้ามานะครับแล้วก็พยายามแสดงความเห็นในเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับก็ ขอให้หลีกเลี่ยงด้วยนะครับเพราะการแสดงความเห็นในเรื่องที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายกับสังคมนะครับตอนนี้ก็ผมเอาความเห็นแบบนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะเป็น ไอ โอ หรือไม่ก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าจริงๆระยะเวลานี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่า ไอ โอ ของรัฐบาลหรือภาครัฐนะครับซึ่งไม่ได้หมายถึงรัฐบาลเท่านั้นก็เพ่นพ่านหนักดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ท่านสามารถสนับสนุน SiroteTalk นะครับตาสว่างกว่าและ ExtraView ได้ถ้าท่านดูทางเพจก็สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ หรือส่งดาวสนับสนุนนะครับหรือว่าสแกน QR CODE หรือว่าธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับถ้าท่านดูทาง YouTube ก็สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด หรือสนับสนุนทาง Super Chat นะครับแล้วก็ Super Sticker ด้วยนะครับสามารถสนับสนุนได้ทั้งสองช่องทางนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้บอกท่านผู้ชมว่าวันนี้ตอนบ่ายๆเนี่ยนะครับผมไปร่วมรายการกับทาง Workpoint Today นะครับ ซึ่ง ก็ได้ออกเนื้อหาอากาศเนื้อหาช่วงดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับเป็นการ ให้สัมภาษณ์นะครับของผม นะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับแล้วก็คุณพิภพธงชัยร่วมกับพิธีกรของทาง Workpoint Today นะครับ หัวข้อชื่อร้อยวันชั้นสิบสี่นะครับท่านผู้ชมที่อยากจะดูอยากติดตามก็เข้าไปดูกันได้นะครับสามารถร่วมกันแสดงความเห็นได้ ตลอดเวลานะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของความเคลื่อนไหวต่างๆทั้งไทยและนอกในและนอกประเทศนะครับที่อยากจะนำเสนอกับ ท่านผู้ชมนะครับ